มาต่อกันกับ part ที่ 4หลังจากที่ห่างหายไปนานเลยนะเนื่องจาก ฟังนะครับเนื่องจาก ฟังไว้เลยนะ คือ ตอนนี้ผมอ่านเนี่ยผมใช้โปรแกรม Fraps 2 นะครับ อุ้ยเหี้ยใช่ไหม อุ้ยจะตายแล้วเหี้ย นั่นผมใช้โปรแกรม Fraps นะครับ เป็นโปรแกรมการอัดซึ่งไฟล์เสียงไฟล์วิดีโอนี่แบบ คมชัดระดับ HD เลยทีเดียวแต่เนื่องจากการใช้โปรแกรม Fraps เนี่ยมันทำให้กินเนื้อที่ของเครื่องมากนะ ผมเลยต้องย้ายมาเป็นโปรแกรมนี้แทนนะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับแล้วผมอัดคลิปไปไกลแล้วอ่ะแต่ไฟล์มันเสียแล้วผมเซฟไว้แล้วผมก็มาเล่นต่อตรงนี้ไม่ได้ผมเลยต้องเริ่มเล่นใหม่เลย แต่ก็มาถึงให้แล้วแหละมาต่อกันเลย เฮ้ยคอยมึงอยู่ที่นี่ทำไมมึงไม่กลับบ้าน เอ้ย teacher มัน ฮะ โอเคใช่ มึง ผมเห็นตัวเหี้ยอะไรสัตว์ประหลาด โอเค โอเคมึงรีบกลับบ้านเลยนะเหี้ย กูอย่าให้เห็นมึงอีกนะ กูไม่สนใจทุกอย่างหรอกถ้ามึงเกิดอะไรขึ้นมาออกไปจากที่นี่ ไอ้สัตว์ มืดเลยนะครับ แม่งมืดแล้ว <laughs> ปะ มันมืดแล้วอะ ตอนกลางคืนแล้วเราอยู่ที่โรงเรียนยันตอนกลางคืนเลยนะครับ คือถามว่าตอนแรกทำไมเราถึงอยู่ยันตอนกลางคืนเรื่องราวทำไมผมถึงต้องอยู่ถึงตอนกลางคืนในเกมนะครับ คือเนื่องจาก นะพวกนักเรียนพวกเราเนี่ยนะครับ นัดกันว่าเดี๋ยวตอนเย็นนี้เนี่ยอ้าวไอ้เหี้ยถล่มอีก ตอนเย็นนี้นะครับ แบบว่าเราจะมาตามหาตัวเคนนี่ที่หายตัวไปจาก part แรกแบบ demo นะครับ แป๊บนึงนะครับได้ยินเสียง อันนี้ให้รอแป๊บนึง อ้าวแม่งยังมีหน้ามาขำอีก <laughs> Look at your body ทางแม่งไปเถอะ นะครับ ผมก็เลยต้องรีเพย์ กลับมาเล่นใหม่ให้ทุกคนได้ดูนะนี่ผมลงทุนเลยนะผมอุตส่าห์ อยากให้ทุกคนเนื่องจากมันมีรายการไงคนติดตามคลิปของผม ผมก็จะดู เอ้ยไม่ใช่สิ ผมก็จะมี แรงบันดาลใจในการทำคลิป นะ ปาแม่งต่อกันเลยแบบผมอัดไปแล้วอะแต่มันแยกไฟล์มันขนาดมันเยอะเกินไปครับ ฟิตแมนนะครับ ไอ พยาบาลหัวควยนะครับ ที่เขาขอสัญญาณความช่วยเหลือนั่นแหละมาจากวิทยุจาก part ที่ 2หรือ part ที่ 3นั่นแหละถ้าผมจำไม่ผิด ปะ แล้วเราจะต้องไปตามตัวนะครับ เราจะต้องไปช่วยเหลือเขานะครับ ช่วยเหลือ มันไม่ได้หรอกครับผมต้องไปช่วยเหลือ พอช่วยเสร็จรู้สึกจะจบ part เลยแหละ อาจได้แค่10 นาทีนะครับต้องรีบสับ มาดิ fuck you ไอ้เหี้ย สง่าไรสัตว์ fuck you แม่งอะ remove ไฟฉายแล้วก็ มัดเทป เอ้ยไม่ดิ ผมหมายถึงผมจะ ปืนให้เขา ผมอาจจะตัด part ไปวูบหนึ่งเลยนะครับทำให้ มันจะได้ค้างคาใจ <laughs> ยิ่งค้างคาใจก็ยิ่งดีแหละมันก็ เขาจะได้ติดตามมัน The Finman Are you there? แหมเจ๊เรามีปืนแรงแล้วนะ แอด Steam มาได้นะครับ <laughs> หรือไม่ก็เดี๋ยว โพสต์ลงตรงความคิดเห็นตรงคลิปนี้เลยก็ได้ แต่ถ้าใครไม่มีรหัสก็ฟังกันตรงนี้นะครับ ชื่อรหัสผม ภาษาไทยเอ้ยภาษาอังกฤษนะครับ กู แล้วก็ขีดคนไทยนะขีดด้วยขีดตลอดเลยนะ เฮ้ย กูคนไทย กูคนไทย ปะผมมาเอา น้ำประทังชีวิตแล้วก็ออกกันเลยดีกว่า วิ่งวิ่ง เสร็จแล้วก็ไป
เสร็จไป
เอาไอ้เหี้ยโดนเอ้ยช่วยด้วยเอายังยืนดูขอบคุณ เอ้ยชิบหาย Take that. เอาน้ำดื่มตาสิงมาก่อน อีอี ส่วนลูกซองก็เก็บมา มันอยู่ตรงเนี้ย แม่งโคตรเนียนเลย จริงๆแม่งเนียนเนียนมาก แม่งกลมกลืนอะ เข้าใจป่ะครับ แผ่นซีดีโป๊เก็บมา กล่องพยาบาลก็เก็บมา ปะออก เฮ้ยดิ อะ ซึ้งดีสัตว์ กล่องไฟ นี่ครับ พยาบาลอยู่ในห้องนี้ มึงเป็นใครอ่ะ กูจะไม่เชื่อ ถ้ามึงไม่เปิดไฟ งั้นกูก็ไปเปิดไฟให้มึงแล้วกัน คือเราต้องไปเปิดไฟให้พลังงานมันรีมูฟมาใหม่ครับ แล้วมันถึงจะเชื่อใจเรา เป็นกูนะกูตะโกนเลย เฮ้ย กูคนไอ้เหี้ย นะ มึงออกมารับกูหน่อย เดี๋ยวกูตาย เออ สักกล่องเบช มา สรุปกูเป็นช่างไฟ โอเคครับ วันนี้แหละผมจะได้จำลองเป็นช่างไฟนะครับ นี่ อ้าว เหี้ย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  I feel much better now. Better now. แล้วก็ทำอย่างนี้ เย็ด <laughs> ได้แล้วครับผม อุ้ยอุ้ยร้องกันใหญ่สัตว์ เอาละเดี๋ยวจบพากันเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ